โอ้คุณผู้ชมผมมาเจอ cutscene นะผม บักเชนมานอนอยู่นี่อีกแล้ว โซละ อะไรครับเนี่ย
ผม ผมขอโทษ
เออ อะไรวะนะ
ช ชีวิตของผม
จะกระโดดเหรอ
เป็นเรื่องที่น่าสมเพชมาก ดูผมสิ ทำไมผมถึงเป็นแบบนี้ได้
เอา
ผมยังไม่โตพอที่จะควบคุมชีวิตตัวเองได้ขนาดนั้น
เอา
ผมมันก็เป็นแค่เศษดินไร้ค่าที่ถูกพัดไปตามสายลม
ดูถูกตัวเองซะแล้ว อืม
ผมมาที่นี่บ่อยๆ และมองลงไป
เอา
นี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่ผมจะสามารถเลือกเส้นทาง ให้กับชีวิตของผมได้หน้าผาตรงนี้
อืม ไม่ควรทำอย่างยิ่ง
แต่แต่
แต่สำหรับคนหมดหนทางมันมืดไปหมดนะครับ
แต่ผมกลัวมาก กังวลมากเลย
อืมก็ต้องมีคนคอยไปชี้ทางสว่างให้เขานะ
เหมือนที่เคยเป็นอยู่ตลอด
ต้องมีคนคอยให้กำลังใจและชี้ทางสว่างให้เขานะ
ทั้งหมดที่ผมทำคือ คือทำงาน นอน และดื่ม มัน มันทำให้ผมรู้สึกเกลียดตัวเอง
เออ
ทำไมผมควรจะไป บอกผมที บอกผมที ว่าทำไมผมไม่ควรโดดลงผาตอนนี้
อือ อืม อืม เอานี่แหละ สำหรับคุณอาจจะใช่แต่ ไม่ใช่สำหรับผม คุณไม่มีวันเข้าใจหรอกแค่ไปให้พ้น เออเดี๋ยวก่อน บักเสือ
คิดว่าตอนนี้ถึงเวลาที่จะ ไปโรงพยาบาลแล้วล่ะ
อืม โอ้ <laughs> อ่ามาถึงโรงพยาบาลแล้ว
ผมล้างกระเพาะและเติมน้ำเข้าร่างกายแล้ว เขาไม่เป็นไรแน่นอน
อ่าดีละ
ดีที่คุณนำเขามาทันเวลา ถึงแม้ว่า
อือฮึ
ในร่างกายของเขามันมีแอลกอฮอล์มากเกินไป แต่ตอนนี้ผมกังวลกับสุขภาพจิตของเขามากกว่า
อือฮึ
พอเขาตื่นแล้ว ผมจะลองคุยกับเขาเกี่ยวกับทางเลือกในการรักษา ผมรู้มาว่าในเมืองซูซูมีจิตแพทย์ที่เก่งๆอยู่
อ่าฮะ ดีมาก หาวิธี
ชีวิตอาจจะเจ็บปวดในบางครั้งแหละนะ
อืม
แต่การมีความหวังที่ว่าอนาคตจะต้องดีขึ้น คุณต้องเชื่อในพวกมันนะ
อืม ใช่ มาทำฟาร์มกับคุณนี่มา เราจะไม่เบื่อ บอกได้เลย บูบู หกโมงแล้ว หกโมงแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย เพิ่งหกโมงเมื่อกี้เอง เฮ้ย โอเค กลับเข้าฟาร์ม ผมทำประตูมาเรียบร้อยแล้ว ไปซื้อเมล็ดมาด้วย เปิด เออ วันนี้ฝนตกก็เลยไม่ต้องรดน้ำเนาะ หึ ตรงไหน อ๋อ นี่ก็ว่าอยู่ ทำมาพอดีนี่หว่า อืม ให้มันได้จังซี่ ไอช่องนี้ผมก็เก็บไว้ทำมันนี่นะครับ มันได้อยู่ อันนึง ผมมีแบตเตอรี่อยู่ ถ้าจำไม่ผิด อ่า โกบาได้แล้ว ห้า อ่า ทำห้าก็ได้ ห้า แล้วก็ อืม ใส่ไปเจ็ดสามสิบนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขาดอีกสอง แล้วก็อันนี้หนึ่ง ดูซิ มันใช้อะไรบ้าง อ่า อิเรเดียมโก โอ้โห ทำโกอีกอันหนึ่ง อ่า โอเค ทำตอนสองทุ่มนะ ฝั่งนี้ผมไม่รู้จะเอาใส่อะไร เอ่อ แล้วก็บ้านรังผึ้ง อ๋อ นี่ copper หนึ่ง แล้วก็ wood สามสิบ บ้านรังผึ้งผมมีอันเดียวเอง copper หนึ่ง wood สามสิบ ตอนนี้เราก็ได้บ้าน ไอ้ได้ถังหมักแล้วดิ อ่า ปรับ ก็จะหมักของได้มากขึ้นนะครับ อืม รอสักเกือบหมดนะ ปุ๋ย รออย่างเดียวนะตอนนี้ เออ ทำหุ่นรายการ เอ่อ บูท ไฟเบอร์ แล้วก็โค เรามีเยอะ มาเหอะ บูท ไฟเบอร์ แล้วก็โค เท่าไหร่วะ ดูก่อนนะ หนึ่ง สอง สำหรับอันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค หกตัว ครบ ไม่รู้ได้ผลไหม แต่ทำไปก่อน <laughs> อ่า เอ้ย แย่ละ ลืมดูเลย อ่า เพราะถ้าเรานอนมันจะหายไปนะครับ ไอ้ที่เราขุดไว้อะ เอ้ย แต่เราใส่เมล็ดไปแล้วนี่ เออ ไม่เป็นไร สอง รออย่างเดียวครับตอนนี้ สองตัว แต่พรุ่งนี้มันจะไม่มีน้ำลดไม่ใช่อะไรหรอก ผมขี้ข้าน ในการที่จะมาลดน้ำเอง อืม ไอ้นี่ผมก็ต้องทำเพิ่มด้วยนะเนี่ย ใช้อะไรบ้างนะ โอ้ แบทวิงห้า เท่าไหร่อ่ะ หนึ่ง ห้า สิบ สิบห้า เฮ้ย เอาไว้ไหนดีวะ ของตกแต่งสินะ เออ ไว้นี่แหละ อืม รออย่างเดียวนะจ๊ะ ตอนนี้ อ่า ได้ละหนึ่ง นี่เสร็จไว้นะเนี่ย เอ้า เวน โอ้ย อือฮึ เลดโคบาหนึ่ง เออ ได้ละ ครบ ไป พรุ่งนี้เช้า อ่าฮะ ไอ้นั่นก็จะเหลือ โคบาหนึ่ง อีเรเดียมหนึ่ง กับแบตเตอรี่เนาะ โคบา แบตเตอรี่เรามีแล้ว อ่ะ นี่ แบตเตอรี่ อีเรเดียม โอเค นอนได้ ตัด part ได้ยังเนี้ย อ่ะ โอเค ยัง ไป นอน วันนี้วันที่สี่ผมเอาของขวัญไปให้ ไอ้นั่นแล้วนะ ที่เรานี่ไว้ อืม มีความสุขมาก โอ้โห เหมาะกับการลงเหมืองนั่นเนี่ย อ้าว เชนมา
เฮ้ย
สวัสดี
นี่คุณ อืม ผมจะพูดยังไงดี ผมอยากจะขอโทษจริงๆ
<laughs>
กับสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นน่ะ นั่นมันน่าอายมาก
เอ้ย ธรรมดา นั่นสินะ ผมก็เหมือนกัน
ผมตัดสินใจแล้วว่าจะไปพบนักบำบัด หมอฮาวี่ช่วยติดต่อเพื่อนร่วมงานของเขาให้กับผมแล้ว
โอ้ ดีแล้วล่ะ
ยังไงก็ตาม ผมแค่อยากจะขอบคุณสำหรับการดูแล และอยากให้คุณรู้ว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ผมจะใช้เวลาให้คุ้มค่า ผมไม่ต้องการจะเป็นภาระให้ใครแล้ว
อืม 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 ดีแล้ว ดีแล้ว เยี่ยม ปรับก็ให้ ไป นี่ได้ละหนึ่ง <laughs> แต่เราต้องสร้างนี่เพิ่มมันเนี้ย เอ่อปึ๊บ ปึ๊บ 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 อืม เยี่ยม วันนี้วันศุกร์พ่อค้าลึกลับมานี่ว่า เอา อ่ามันทำอย่างนี้ได้นี่ว่า โอเคเราต้องการหุ่นไล่กาหนึ่งตัวสองตัว อืม ทั้งหมดยี่สิบสี่เนาะ หุ่นไล่กาหุ่นไล่กาเดี๋ยวนะ ไม้นี่ไฟเบอร์ หุ่นไล่กา สองตัวโอเค ไปวางก่อน แล้วก็ซื้อของ <laughs> วางไว้แบบสิ้นเปลืองมากผม <laughs> เออโอเคไม่เป็นไร ใช้คุ้มค่าครับไหนๆก็นี่มาทั้งทีแล้ว เพราะว่าผมจะไม่ทำอีกแล้วผมใช้ครั้งเดียวนะ ครั้งเดียวคือจบ ถอยไป ตุมตุม โอเครถไฟวิ่งผ่าน เสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายเย้ ไปไปหาพ่อมดดีกว่า ลงไปข้างล่างนั่น แต่เดี๋ยวก่อน รังผึ้งเราต้องใช้อะไร อ้อเมเปิลไซรัปสินะ ซึ่ง มันน่าจะต้องเก็บไว้ก่อน ผลผลิตนี้ไป จำเอาเลยลูก ไป เดี๋ยวได้มาทำรู้ว่าเพิ่ม อืม มีอะไรบ้างฮัม อืม ล้างเอกเอาไปอันนึง แยมไม่เอา วินเทอร์มาขายเลยหน้านี้วะ บ้าปะเนี่ย ไม่รู้ได้ไหมนะ
เจ้าสิ่งนี้ มันเต็มไปด้วยความธรรมดา
อ๋อ งั้นก็เอาไปขายซะ มีที่ร่อนทองแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน มันยังไม่ถึงเวลา เราต้องมาซื้อไก่หนึ่งตัวนะ นี่ไง มานี่
ขอบใจจ้า
ขอบใจจ้า ซื้อสัตว์ในฟาร์ม ขนาดกลาง อ๋อ ถ้าเป็ดก็คือเราต้องอัพด้วย แปดร้อยเลยนะ นี่ คือ อุปกรณ์ซื้อสัตว์ ซื้อสักห้าตัว สอง สาม สาม สี่ แล้วก็ห้า อ่า อ้าว เต็ม ยกเลิก ยกเลิก ไม่ได้ละ อุปกรณ์อาหารสัตว์ อ๋อ แคตตาล็อกสัตว์ อันนี้ห้าพันเลยนะ อันนี้ถังใส่นม เย้ เอาไว้ก่อน <laughs> แรงนะเนี่ย โอ้ ไม่กระพริบ โถ่เอ้ย นี่กลับมาลื้อขยะเหมือนเดิม ไปครับ มุ่งหน้าสร้างความสัมพันธ์ โอ้เย่
เฮ้ย
ไอ้เคน
นี่มันเป็นของขวัญที่ดีมากๆเลยนะ ขอบคุณ
เอาแล้วโจดี้ถอยไปเออ เฮลี่ออกจากบ้านในรอบปี โอ้ ออกไป เอมิลี่อยู่ไหม โอ้อยู่โอเค เธออยู่ในบ้าง
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ ติ๊ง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 โอ้ บักแซม ท่านเลวิส พรุ่งนี้ได้ข่าวว่าเป็นวันเกิดใช่ไหม ตืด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  ตืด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 ฮาวิเอมิลี่เดมิทรีส เดี๋ยวขึ้นไปบ้านข้างบนอ่าพอดีเลย ออกมานี่
ถ้าคุณอยากจะมาหาที่อพาร์ตเมนต์ผมก็ได้นะ ผมอยู่ด้านบนของคลินิกนี่แหละ
อ่า แซลมอน เอ้ย smallmouth bass smallmouth bass smallmouth bass ไม่ใช่หมดฤดูไปแล้วเหรอ smallmouth bass อ๋อใบไม้ผลิ ทุกเวลาที่แม่น้ำ เปิดดูโทรศัพท์นิดนึง <laughs> ต้องการสี่ตัวดิมิเทรียสโอเคทำเลย อ่าฮะ เราต้องซื้อผลผลิต เอ่อหกวันทั้งหมดยี่สิบสี่ อืมเอาอะไรดี เอานี่แล้วกัน โอเคไปพอ เฮโรลาครบ ถอย
เฮ้ รู้
อ่า บักเอเลียสมานี่ อ่า
นี่
บ้านนี้ครบแล้วนะ ไปสปรินต์ เดี๋ยวบ้านในนี้ครับ อืม โอเคครบอืมขอบใจจ้า เดมิทรียสโอเคเราต้องไปตกปลาให้เขา ตกปลา เบ็ดตกปลา อืม เก็บ ไม่ใช้ นี่ อยู่ในช่วงเวลา ครบ ปุ๋ยมา ปุ๋ยสิ เออ เดี๋ยวพอนี่มาเราจะรวยเป็นสุลต่านเลยคอยดูนะ <laughs> พี่มันระดับสุลต่านในน้อง หายไปไหนลูกนึง เออ ก็ว่ามาพอดี เบ็ด เบ็ด เบ็ดตกปลา ฮัลโหล โอเค เดี๋ยวผมสร้างมาแปะนี่เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ จะได้เยอะหน่อย เอ้ย สร้างมาสามเพราะว่าอยู่ที่บ้านอีกหนึ่ง ย้ายไปเล่นไปแล้ว เดมิเทรียสรอ ตืดตืด ฮิต อือฮึ ซันฟิช อู้ไม่ได้เรื่องเลย อ่าได้มาแล้วหนึ่ง อืม ปิ้วครบ วันนี้วันสุดท้ายแล้วเนี่ย อ๋อ พรุ่งนี้ โอเค ไป นอน ตัด part ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ เอา sunfish ไปขายกัน จะได้ไม่ต้องเก็บ เดี๋ยวผมไปรื้อเอามาแปะนี่ด้วย อืม โอเค ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม เรามาต่อกันใน อี พี หน้านะครับ สำหรับ อี พี นี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ